ทีนี้อาจารย์ครับพอเราเกิดคำว่ามะเร็งขึ้นมามะเร็งผิวหนังเนี่ยมันต้องเป็นตุ่มเป็นรูเป็นนูนเป็นผื่นเป็นอะไรขนาดไหนแล้วแบบอุ้ยฉันเป็นมะเร็งผิวหนังบางทีได้รับการวินิจฉัยแล้วจะมีความตกใจโอ้พี่เป็นมะเร็งผิวหนังมา consult มา
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ค่ะ
consult หมอแม็กเออแม็กพี่ต้องไปเอ่อตัดชิ้นเนื้อต้องไปทำนู้นทำนี่มะเร็งผิวหนังจริงๆเนี่ยลักษณะส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอนะครับเป็นแบบไหนแล้วมันมีกี่
อืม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  ค่ะ อืม
type กี่รูปแบบบ้างครับ
โอเค หลักๆถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยอ่ะก็จะมีมะเร็งที่ไม่ใช่มะเร็งไฝกับมะเร็งไฝ
ครับ มะเร็งไฝกับไม่ใช่มะเร็งไฝ
ไม่ใช่มะเร็งไฝ ใช่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าสมมติว่าถ้าไม่ใช่เอาเอาเริ่มแบบที่พบได้บ่อยก่อนละกันค่ะก็คือที่ไม่ใช่มะเร็งไฝก็จะแบ่งเป็นสองอย่าง
ครับครับ
ก็คือจะมีชนิดประเภทที่เรียกว่า basal cell
อ่า
carcinoma
ครับผม
กับตัวอีกตัวหนึ่งคือเป็น squamous cell carcinoma
อืม
ถ้าอันนี้อาจจะเป็นเหมือนถ้า basal cell เนี่ยก็คือจะเป็นมะเร็งผิวหนังที่พบได้บ่อยในปัจจุบันพบได้มากที่สุด
ครับผม อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดตรงบริเวณที่โดนแดดอยู่เป็นประจำ
อืม
อย่างเช่นเอ่อเหมือนกับตรงบริเวณใบหน้า หรือว่าตรงจมูก
อ่า
หรือว่าที่ที่เหมือนปกติที่เคยผ่าตัดคนไข้มาก็จะมีตรงบริเวณจมูก
อืม ครับครับ
หรือว่าแก้มที่ตาใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแอเรีย อืมรับแสง
ใช่รับแสงเป็นโดนรับแสงเยอะๆแล้วก็ลักษณะเนี่ยก็จะเป็น
อ่าอ่าอ่า
เอ่อ ที่เคยเห็นก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนตุ่มมันวาว
ครับครับ
ขอบมันจะยกยกมันมีสีแบบเหมือนสีมุกระบายนิดนึงอะค่ะ หรือว่ามีลักษณะที่เป็นเหมือนเป็นแผลที่เป็นคล้ายๆเหมือนแผลหนูแทะ
อืม